Good morning ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อังการานะคะ อังการาคือเป็นเมืองหลวงของตุรกี เดี๋ยววันนี้เราก็จะนั่งรถนานเลย เพราะว่า ตอนที่เรามาจากอิสตันบูลแล้วก็มาที่ แคปปาโดเกียก็เกือบ10 ชั่วโมงเหมือนกันนะ แต่ก็มีแวะระหว่างทางก็แบบพักรถอะไรเงี้ย ที่แคปปาโดเกียก็แนะนำเลยถ้าใครที่อยากมา ที่นี่ก็จะเป็นแบบ หินที่มันผุดขึ้นมาแบบตามธรรมชาติ ก็จะเป็นบ้านของเนี่ย มันก็จะเป็นสไตล์แบบเนี้ย เป็น ปูนเป็นหิน เป็นส่วนใหญ่จะเป็นหินมากกว่า แล้วเป็นแบบเป็นถ้ำคนชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่ที่นี่ก็เขาก็จะมีบ้านที่เป็นแบบเป็น ถ้ำอะไรเงี้ย
ก่อนที่เราจะออกจากแคปปาโดเกีย เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาเอวานอส ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์จะมีการสาธิตการปั้นดิน ที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่ยุคโบราณ มีอายุนานกว่า 5,000 กว่าปี และมีลักษณะสถาปัตยกรรมออตโตมันแบบดั้งเดิม ลวดลายส่วนใหญ่ของเครื่องปั้นดินเผา จะถูกวาดลวดลายเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในยุคนั้น
And special for us because it is made by Saim Kolhan. Who is Saim Kolhan? UNESCO artist.
อ๋อ อันนี้ก็ คือศิลปินที่ออกแบบได้รางวัลของยูเนสโก
You can see here him. UNESCO artist, yes.
Architect is artist.
And also he has nickname Mr. Red.
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราไปอยู่ที่ทะเลสาบ เกลือเขาบอกว่าเป็น จุดพักรถที่จะเข้าอังการีล่าเอ้ยอังการาอังการีล่านะผิด ก็คือ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นที่เขาใช้ในตุรกีหรือว่า ในเมือง เกือบ 60% ก็จะใช้ น้ำเกลืออะไรตรงเนี้ยไปใช้ ก็เป็นใหญ่มากเดี๋ยวจะพาให้ดู ตอนนี้ก็แบบเย็นจังเลย ตรงนี้ก็เป็นลานแบบจุดพักรถ ก็จะมีลานนี่ ว้าวก็จะเป็นแบบ ให้ทุกคนเราก็มีเพื่อนใหม่มาแนะนำนั่นก็คือ มิสเตอร์ ไฮ ไฮทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ อังการา เดี๋ยวเราจะไปเดิน ดูแถวนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ฝนตก ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่มาละ ข้างในนี้ก็จะโล่งหน่อย เป็นอนุสรณ์ สถานของอาตาเตอร์ก็คือเป็น เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นโลงศพของเขานะเป็นแบบจำลองแต่ไม่มีศพนะ ปกติเขาก็จะ ที่นี่เขาจะเอาไว้ฝังก็คือจะฝังไว้ในใต้ดิน แต่นี่ก็เป็นแบบ โลงลมจำลองของอาตาเติร์กนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่แบบเป็นจุดเข้ามาชม ดูดิ เป็นแบบห้องโล่งๆสูงๆ
ภายในพิพิธภัณฑ์จะมีห้องจัดแสดงของที่ระลึกของอาตาเติร์ก และมีนิทรรศการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การก่อตั้งของสาธารณรัฐ ซึ่งภายในห้ามถ่ายรูปหรือบันทึกวิดีโอ จึงไม่สามารถนำมาให้ทุกคนได้ดู
อยู่ดีๆครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ นี่บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ Hello everybody ตอนนี้เราก็อยู่ที่อังการาอยู่ที่เมืองเซฟนวู อ่านถูกไหมชื่อนี้ ก็เป็น ชื่อของ ดอกไม้ ของเซฟนวูก็คือที่เขาเอาไว้เป็นผลิตยา ก็คือใช้เกสรเป็นผลิตยาก็ช่วยในเรื่องของ โรคหัวใจ สายตา แล้วก็เมืองนี้ก็จะเป็นแบบเป็นตึก เป็นแบบเมืองที่เป็นโบราณ ก็เป็นตึกที่ เนี่ยเป็นตึกไม้แล้วก็มี อิฐแล้วก็จะมีไม้ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิวให้ดู ตอนนี้เราก็มาถึงประมาณ 6:30แล้วมารอดู วิวแถวๆนี้ เนี่ยไปต้มมาม่ากันทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นที่พักแบบห้อง เป็นไม้ ตรงตึกนี่ก็จะเป็น ข้างนอกก็จะเป็นแบบ เป็นปูนแล้วข้างในก็เป็นไม้ ตรงนี้ก็จะมีถอดรองเท้าไว้แล้วขึ้นมา เหมือนจะมี2ชั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราลงไปต้มมาม่ากันนะครับ คุณลุงเขาต้มน้ำไว้ให้ แล้วก็เขากำลัง ต้มมักกะโรนีน่าจะทาน มักกะโรนีตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปทานข้างบนกันก่อนหน้าร้อน ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น มีเสียงดัง เป็นไม้บ้านเก่าแล้วก็ต้องกระซิบเพราะว่า มันจะยิงตัวกันนะคะ เฮ้ยทุกคน morning morning ดูตาบวมกว่าเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็นเมืองซัฟฟอนบูรูเมื่อวานเป็น ออกชื่อผิด ซัฟฟอนก็เหลือออฟฟอนซัฟฟอนบูรูก็คือนี่เป็นดอกไม้ของที่นี่ที่เขาเอาไว้ ที่บอกว่าเกสรเขาเอาไว้ทำเป็นยา นี่อันนี้เป็นต้นมันอย่างนี้เลยเหรอคะ
นี่ดอก
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นเหมือนเป็นหัวมันเป็นพืชเหมือนมีหัวแล้วก็งอกมาเป็นปลีออกมาแล้วก็มีดอก
เป็นห่วง อ๋อเหมือนหัวหอมอะไรอย่างนี้ปะคะ
<coughs> คล้ายๆอย่างนั้น
นี่
ต้นสูงขึ้นมาเป็นดอกมาเลี่ยดิน
ค่ะ
เป็นต้นที่มาปกคลุมดินขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกแทงมาบนดินไม่ได้ต้นสูง
ค่ะ นี่เป็นต้นอย่างนี้ นี่ แสงมันก็จะเป็นแสงไฟตรงนี้นะ นี่คืออากาศตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณ เมื่อเช้าดู-2 องศาอากาศก็เย็น กำลังดีเพราะว่าเมื่อวาน ฝนตกแล้วก็มีหิมะลงไม่ใช่หิมะลงตรงนี้นะหิมะลงอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยก็เป็นบ้านเมืองก็จะเป็นนี้ ที่นี่ได้เป็น มรดกขึ้นเป็นมรดกของยูเนสโก เป็น หมู่บ้านที่ได้รับเป็นพื้นที่ของยูเนสโกว่าอนุรักษ์ไว้ มีความเป็น หมู่บ้านออตโตมัน ก็คือเป็นกึ่งปูนแล้วก็มีเป็นไม้ก็อย่างที่เราพัก ก็จะเป็นข้างบนก็จะเป็นไอ้ ต้นไม้เอ้ยไม่ใช่ต้นไม้นี่เป็นบ้านเป็นไม้ ก็คือเสียงดังแบบได้ยินอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ ไอ้ทุกคนอันนี้โฟกัสปะ ตอนนี้เราก็อยู่ พักรถแล้วเราก็มาทานอาหาร ร้านอาหารมันก็จะเป็นแบบสุด เหมือนร้านจุดพักรถทั่วไปเหมือนบ้านเรา ตรงนี้มันก็จะมีแบบเหมือน ข้าวราดแกงเราก็จะไปเลือก นี่ก็จะมีตรงนี้เป็นเนื้อข้างหลังจะเป็นไก่ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อเป็ด อันนี้ก็เป็นพวกถั่วเหมือนอาหารราดแกงบ้านเรา เสร็จแล้วก็มีราคามาบอก สลัด มีตรงนี้ตรงนี้ แล้วเราก็จะมาชำระเงินตรงนี้ เราเอา ครบไป หนึ่ง ก็คือทานได้แต่ไก่นี่แหละมีไก่ด้วยนะตัวใหญ่มากเลยแล้วก็มีข้าวที่นี่ก็ ใส่ไข่ด้วย หุงไม่ค่อยสุก อันนี้ไก่ แหม่ไก่ ไอทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ อะไรอะโอซิตี้เหรอเป็นหมู่บ้านที่เป็นแบบเป็นหลังๆเป็นสีสีนี่ก็จะเป็นแบบแถบนี้ เป็นตึกเป็นสีเป็นสี นี้ก็จะเป็นไฮไลท์กันตรงนี้ แล้วก็จะมาดูตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายแบบเป็นตอกเป็นหมู่บ้านเป็นตอกๆแล้วก็จะเป็นสี แล้วเราก็จะมาดู คือรถขับเร็วมากแถวนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือ ชมวิวที่ รอบๆเป็นทะเล ของบริเวณฮิสตันบูลนะคะ ตรงนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งเรือก็ดูรอบๆบริเวณทะเล ก็จะมาแบบเป็นเรือลำใหญ่มี2ชั้นอันนี้อยู่ชั้นบน เดี๋ยวรอเรือยังไม่ออก มาดูกัน มาชมเพราะว่าตรงนี้มันจะ ได้2ทวีปก็คือมียุโรปแล้วก็เอเชียก็คือเราจะล่องเรือผ่านช่องแคบ
ช่องแคบบอสฟอรัส
ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบิดที่เขาแบบ ตกปลากันตรงบริเวณที่เรา นั่งเรือไปเมื่อกี้ จะเป็นตกปลาตรงนี้หมดเลย อยู่ย่าน นี้ กาเลกาลาตากาลาเต้ ออกเสียงถูกปะถูกต้อง ก็เป็น ย่านไอที่เป็นร้านกาแฟเยอะๆที่เขามาถ่ายรูปกัน ร้านกาแฟร้านอาหารแล้วมีร้านอาหารไทยข้างในมีอาหารจีน อาหารเกาหลีน่าจะใช่แล้วก็มีอาหารทั่วไป ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ จัตุรัสปะเขาก็จะมานั่งเล่นชิวๆกันตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นแบบ ทะเล มุมทะเลลงไปบรรยากาศที่นี่จะสวย Morning ค่ะทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่ตุรกีนะคะ ก็คือวันนี้ก็ เดี๋ยวเช็คอินเสร็จ กินข้าวเสร็จมันกินข้าวตอนเช้าใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเช็คอินแล้วก็จะไป เดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็ ขึ้นเครื่องไปสนามบินขึ้นเครื่องที่อิสตันบูลนะคะ ไปประมาณ 2 ทุ่ม กว่า จบทริปแล้วที่ตุรกีวันนี้ตอนนี้ก็กินอาหารว่าจะมีอะไรบ้าง อาหารนี้นี่มันไม่มีอะไรตอนเช้าก็เลยเอาอะไรไม่รู้มาก็มีข้าวโพดผักที่นี่จะมีผักอย่างนี้เยอะมากเลยนะแล้วก็เป็นสลัดผัก แล้วก็จะมีขนม ฮัลโหลก่อนกลับ ก่อนกลับเราก็จะไปที่ตลาดบาซ่าอะไรสักอย่างโอเป็นโอ market ก็เป็นตลาดใหญ่ ถ้ามีของขายเขาจะมาเดินเล่นๆกันตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นแบบจัตุรัสนี่กว้างๆเห็นปะเห็นวิวไหม นี่วันนี้อากาศประมาณ 13-14 องศาก็เย็นๆ สบายๆ ชิลๆก่อนกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเดินเล่น ไม่มีอะไร ตรงนี้มันก็จะมีประตู ไม้ มาซื้อทองไหม ทองกำลังขึ้น ดูเรทค่าเงินตอนนี้ วันนั้นแลกจากไกด์ประมาณ18ลี เท่ากับ1 ดอลปะ ไอ้คนตอนนี้เราก็อยู่ที่ อันไหนอีกแล้ว มันก็จะเป็นฝั่งคล้ายๆแบบเอเชียทีบ้านเราก็คือตรงนี้จะเป็นฝั่งทะเล ที่เมื่อวานเราไปล่องเรือก็คือจะมีฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งยุโรป เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งยุโรป แล้วฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเอเชีย ก็คือมาที่ตุรกีก็คือจะได้มาเที่ยวสองทวีปก็คือยุโรปแล้วก็เอเชีย มันก็เป็นฝั่งที่แบบ ข้ามเรือข้ามฝั่งกันเนี่ย มันก็จะใกล้ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ ค่ะ เหมือนในเชียร์ทีฟ บ้านเรา นี่ก็จะมีวิวนี่ ก็เป็นแบบคาเฟ่ เป็นร้านคาเฟ่แล้วก็มีห้างสรรพสินค้า ก็เป็นคาเฟ่มีร้านอาหาร ชิลๆกับบรรยากาศแบบนี้ ก็ไม่เย็นเย็นมาก ไอ้ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ยานยีซีเป็นตลาดเป็นเมืองที่ดีเป็นขายของแบบคนเดินตรงนี้ก็จะเยอะมาก เมื่อกี้มีรถไฟด้วยนะ มาสตรีทตรงนี้